ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Minecraft Infinity ให้เสียงภาคภาษาไทยโดย Minecraft Infinity จ้า เมื่อเราไหมครับ ต้องทำพิซซ่าเป็นครั้งแรก ไปดูกันเลยว่าหน้าตาพิซซ่าของพวกเขาจะเป็นยังไง ตอนนี้คุณครูวอร์มเตาให้ทุกคนแล้วนะ เตาพร้อม เราไหมครับ พร้อมหรือเปล่า
พร้อมแล้วครับ ผมก็พร้อมแล้วครับ ผมก็พร้อมแล้วครับ
เอาล่ะ คนแรกของเราออกมาให้คนหนึ่งถาด นั่นก็คือซอมบี้ออกมาได้เลย ครับผม
ไปออกไปเลยเจ้าซอมบี้เป็นคนแรก
เอาล่ะ นี่คือแป้งของผมใช่ไหมครับ โอ้โห คว้างมาจะโดนหัวเลยอะมึนเลยอะ เอาล่ะคุณครูครับ ผมได้แป้งแล้ว อืม ผมขอใส่
เฮ้ย เอาไม้สานใจแล้วจะเจอดี
ฮะ อย่านะนั่นมันหนอนนะซอมบี้ ใครจะไปกินล่ะเนี่ย หยุดเดี๋ยวนี้เลยนะ นั่นมันหนอน คุณครูบอกให้หยุดไง
Come on!
ลงมาสิเจ้าเห็ด โอ้ยอันเดียวมันไม่พอหรอก ขออีกได้ไหมอ่ะ อ่ะ ฉันให้สี่อันเลย ดีมาก อืม
คุณครูครับแขนผมหายไปข้างนึงอะเอามาคืนเลยครับ
เออใจเย็นๆนะ
แขนผมนะครับใจเย็นได้ไงอะ
อ่ะเอาไป
ขอบคุณครับแขนของครูข้างนึงคว้างให้เจ้าซอมบี้มันกดอันนั้นได้ทีครับมันสูงเกินไปอะ ตึบ
ขอบคุณนะ skeleton ฉันต้องการมายองเนสอีกอันนึงอะขอบคุณนะเจ้ามายองเนส เรียบร้อยแล้วครับพิซซ่าของผมทานของผมไหมครับ อ๋ออ๋ออ๋อเกิดอะไรขึ้นเนี่ย skeleton นายทำเขาทำไมเนี่ย นี่ skeleton นายจะทำคนนั้นทำไม
ป๋าผมหงุดหงิดครับผมขอหมั่นไส้มันสักทีเลยครับซอมบี้เนี่ย
โอ้ยนี่มันอะไรกันเนี่ย skeleton นายแกล้งฉันทำไมล่ะเนี่ย
คุณครูไม่มีแขนเลยล้มไปซัก
นี่มันเกินไปหรือเปล่าฮะ skeleton
ก็ไม่นะ
นายสมควรโดนแบบนี้แหละ skeleton
อะไรกันเนี่ยฉันทำอะไรผิดนะ โอ้ย จริงๆเลยพิกแมนเนี่ย
Okay.
ฉันขอ sausage หน่อยนะ สุดยอดมากเลย ขอบคุณมากๆเลยนะ
โอ้ยนั่นมันอะไรอ่ะ โอ้ยไม่ทั้งคนทั้งพิซซ่าเลยอ่ะ อาร์ ไอ พี Zombie
คนถัดไปนายแล้วกันนะ skeleton
ครับผมผมรอเป็นคนถัดไปมาตั้งนานแล้ว เอาแป้งมาได้เลยครับ ผมพร้อมนะครับ
Huh? What the?
เฮ้ยทำไมหน้าตาแกน่าสงสารขนาดนี้ฉันไม่กล้าทำแกเลยอะแต่ก็ต้องทำอะนะก็ด้วย อืมฉันเอาเห็ดละกันฉันไม่หลงกลหรอกนะฉันหนอนเอาเห็ดมาอันใหญ่ๆเลย ว้าวสุดยอดมากขอบคุณนะ ฉันขอซอสอันเบลเลอร์เลยนะ จัดมันเลยทุ่มๆเผ็ดไปเลย แบบนั้นแหละ อืมโดนหน้าฉันเต็มเลยนะ เอาตรงเห็ดสิอย่ามาโดนหน้าฉันนะ อืม แค่นี้เองเหรอ เออ มายองเนสเหรอ ไม่เอาดีกว่า เสร็จแล้วครับ ใครสนใจรับประทานของผมไหมครับ อ้าวหนีผมไปซะงั้นนี่มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย อืม sausage มาเลย มาเน้นๆเลย sausage ขอเน้นๆเลย อ้าว pineapple pineapple มาเน้นๆเลย มาสิ ฉันบอกให้เอาลงมาให้ฉันไง ทำไมช้าจังเลยเนี่ย สุดยอดมาก มาทั้งลูกเลยเหรอ อืมนั่นมันมะกอกเหรอ เอามาเลย ฉันขอหนักๆเลยนะ ฉันบอกให้เอาลงมาให้ฉันไง อะไรกันเนี่ย วันนี้ฉันจะได้หรือเปล่า
You're a loser.
อ้าว อะไรเนี่ย ฉันกดดันนายเกินไปเหรอ หายไปเลยเหรอ
นี่มาหาฉันสิ ฉันคือแอปเปิล
อ๋อ ฉันขอหน่อยนะ ขอแอปเปิลหน่อย ว้าว นี่มันแอปเปิลเหรอเนี่ย มันใช่เหรอ
อ้าว
อะไรกันเนี่ย โอ้โห เอ้ย ฉันจะได้กินพิซซ่าดีๆกับเขาบ้างไหมเนี่ย นี่ไงพิซซ่าอยากกินใช่ไหม เอ้า ทำไมล่ะ ของฉันออกจะน่ากินนะ ขั้นตอนถัดไปฉันต้องไปเผาพิซซ่า แต่ว่าไฟมันแรงเกินไปหรือเปล่า เออ ไม่เผาก็น่าจะกินได้นะ เอาวางไว้ตรงนี้เลยละกัน เอ้า ไม่เห็นว่ามันจะอบไหม้ตรงไหนเลยอะโอ้เอ้ย เอาไปเผาเตาดีๆดีกว่า เผื่อจะได้กินอร่อยๆ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่เตามหัศจรรย์ ตอนนี้พิซซ่าของคุณกำลังจะเสร็จแล้ว รับไปเลย
งามงามงามโอ้ยรสชาติแม่งโคตรแปลกเลยอะเอ้ย ท้องไส้ฉันไม่เหลือแล้ว เอาล่ะทุกคน คลิปวันนี้สนุกกันไหม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ช่องเราด้วยนะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะทุกคน ไปแล้วนะ บ๊ายบาย